หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
สวัสดีครับน้องไบร์ทวันนี้เรามาเดินในน้ำนะครับ นี่เราอยู่ในทะเลครับ เรามาเดินดูปลาฉลามตอนกลางคืน Baby Shark จะมาว่ายน้ำเล่นแถวนี้แหละไบร์ท ช่วยกันมองหา
มันจะออกมาตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ตรงนั้นมันมีทางเข้าทางออกอยู่ ช่วยกันมองหานะ
ให้พวกปลาตัวเล็กๆออกมา
นั่นปลาอะไรอ่ะนั่นปลาตัวเล็กไบร์ทเห็นยัง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นปลาตัวเล็กปะ
มันอยู่เฉยๆอ่ะ
เออมันอยู่เฉย ไบร์ทงั้นเอาแบบนี้ดีกว่า ถ้าเราอยากเจอปลาฉลามจริง ๆ ที่เป็นตัวใหญ่อ่ะ เขามีกิจกรรมให้อาหารปลาฉลามด้วย เรียกว่า Feed Shark แล้วมีปลากระเบนด้วยนะ เมื่อวานนี้บิงไบค์ดูมาแล้วครั้งหนึ่งวันนี้ไปดูอีกทีไหม
เขาไปนั้นเพื่อเอาเชือกออกจากปลาฉลาม
ใช่ เชือกมันติดปลาฉลามอยู่แล้วเขาเอาออกมาให้ได้ด้วย มาเราไปดูกิจกรรม ให้อาหารปลาฉลามกันดีกว่า คืนนี้พ่อจะ
พ่อ
ไหน ปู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  ปู
จับได้ไหม
จับได้แต่ว่ามันไวไปไหนแล้วอ่ะ จับสิ เฮ้ยมันใส่ขาไบ เออไบเก่งมากโอเค เก่งมากไบแบมือไว้ แบมือเอาไปวางบนมือ เอ้ย <laughs> เราต้องมีทรายอยู่บนมือด้วยปลาปล่อยมันไป bye bye ไปเราไปดูกิจกรรมให้อาหารปลาฉลามเดี๋ยววันนี้พ่อแบงค์จะให้เด็กๆเป็นคนป้อนเลยดีไหม เขาให้สามารถให้เด็กเป็นคนให้ได้โอเคครับทุกคนและตอนนี้เขาให้อาหารปลาฉลามกันแล้วเร็วไปดูกันเร็วไป ทางนี้ไปนี้ โหมีคนมาดูกันเยอะเลย โอ้ตัวใหญ่มาก โอ้มีปลากระเบนด้วย
นั่นไงปลากระเบนใช่
ดูสิตัวนั้นตัวใหญ่มาก
ปลาฉลาม
ปลากระเบนเขาชอบขึ้น
上来了，上来啦！
เขากินตรงรูข้างบนเวลาขึ้นน่ะเพื่อที่จะให้ไหลเข้ารู
下面那个，下边那个。
จริง น้องไบร์ทนี่ใกล้ๆเลยรู้ไหมว่าเขาให้อาหารคืออะไรแม่ ปลาเนื้อปลา ปลากินปลาใช่ มีตัวเล็กมาด้วย
ตัวใหญ่อะ
ตัวนั้นใหญ่มากเลยเนาะตัวยาวกว่าบิงไบร์ทอีก ปลากระเบนมีหนึ่งตรงโน้นอีกสองส่วนปลาฉลามมีหนึ่งสองสามสี่ห้า ปลาฉลามใหญ่ห้าตัวฉลามเล็กอีก เขาจะออกแล้วครับทุกคนปลาฉลามกำลังจะออกจากจุดนี้นะครับจุดนี้มันเป็นเหมือนแบบกั้นๆน่ะ แล้วเขาจะไปออกตรงนู้นน่ะ
ปลากระเบนไม่ออกแล้ว
ไปตอนนี้ปลาฉลามอิ่มแล้วแต่บิงหิว
เปิดให้กินกี่โมง
โอเคครับทุกคนเสร็จสิ้นภารกิจให้อาหารปลาฉลาม เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันใหม่ครับโอเคครับน้องบิงน้องไบร์ทวันนี้เราจะไปทานอาหารเทปันยากิ เขาจะมีพ่อครัวนะครับเป็นเชฟทำอาหารให้เราดูด้วย วันนี้จะเป็นปลาทูน่ากับสเต็กไก่ นี่เราต้องนั่งตรงนี้เลย thank you บิงกินกับพ่อ Thank you. ว้าว
Enjoy.
ใช่ enjoy ข้าวผัดไข่
Yeah, ข้าวผัดไก่
อุ้ย อุ้ย แตกแล้ว ไม่แตก
Thank you.
อุ้ยกินเองกินเองกินเอง
Why?
แตกแล้ว
Baby chicken. Yeah. All right, look at here. No. Yeah. Japanese cobra.
จะไม่ได้ครบบ้า
Searching you.
โดนแล้วโดน
Yeah. Right, cobra.
มาเดี๋ยวตามพ่อแบงค์
You? Yeah. Ready? Okay. Ready. 3, 2.
แซ่บเก่งมากพ่อ
พ่อฝึกมาบ่อย ทุกคนแม่กิฟจะกินแล้ว 2 1 let's go เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม very good. Thank you.
For you.
Thank you.
Enjoy, yes.
นี่ ชนแก้วกัน ลองชิมนิดหนึ่งเพราะว่าเขาทำ บิงพ่อถ่ายแล้ว เก่งมาก ทุกคน ไฟจะขึ้นแล้ว
Enjoy. Family life. Enjoy. Hope you guys enjoyed, huh?
Thank you.
Have a lovely evening. Enjoy your evening. Thank you very much.
Thank you. โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง บริ้งค์ไบรท์ ด้วยนะ บ๊ายบาย